ว้ายไม่ร้องด้วยเว้ยดูเต้ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา อ่ะอยู่เฉยๆเงียบเงียบก่อน ไม่เอาลูกนะ โอ้โหหมัด หมัดมาแล้วว่า
ไปเลย หยอกลูกหยอกลูก
หยอกไปสิ
พูดก็เยอะพูด น่าสงสารอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
คุณไม่น่าสงสารเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกก็จะทะเลาะกับมันไปดู ไอ้แต่ตัวนี้ไม่สู้ไอ้หมีสองไม่ได้นะไอ้หมีสองสู้นะ
โอ๊ย
ทิชาทิชา
แต่มันไม่ทำแรง
กัดคอเลยอะ
เจ็บแล้วนั่นอ้นลูก
นั่นนั่นนั่น
มันเจ็บแล้ว
เจ็บ แต่ไอหมีสองไม่ได้นะไอหมีสองสู้ยิบตาเลย
ไอ้มีสองอย่ามี
แน่
ว้าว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 
สองมีสองมีสองมีสอง
เลยหมีสองอ่ะ
มีหนึ่งมีสอง และมีสามล่ะ มีหนึ่งมีสอง
นี่
ก็จะมีสอง
แน่แน่แน่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
และมีสาม มีสามอยู่ไหน มีสามมีสาม
กัดหัวแล้ว
เดี๋ยวจะมีสาม
ข้าวโพด
มีสาม
ปากก็ใหญ่ๆแล้วดูกัดทั้งหัวเลย เอาแล้วเอาแล้วของจริง กัดหู กัดหูจ้ะ
ปะปะปีปะปีปะปีปะดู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 
เอาเอาเอา เอา ล้มแล้ว
หยอกลูกแรงแรงพูด
ดูเอาเอาดูเอาเอาเอาดูเอาดูเอาดู แล้วมันมีตัวไหนอะ
ตัวเมีย
ตัวเมียอยู่ไหนอะ
ตัวเมียเขา โอ้โห
เนี่ยมีข้ามสถานีวนกลับอย่างเงี้ยเดินชม เข้าข้างหลังลีออกนู่นอ่ะออกเรือแก่ไปตีขวาเข้าช่อง ถ้าไปนู่นนะ กลับมานะลืมมาสี่ร้อยกิโลวันนี้ ร้อยกิโลตั้งแต่สองทุ่ม ออกไปถึงบ้านสี่ทุ่มแล้วอีฟกินอะไรอ่ะตอนนี้ ใครกินข้าวอีฟกินอ่ะ แป้งโลเกือบสี่ร้อยสามสิบ ห้องนอนนอนห้า เมื่อยเหมือนกันนะ ไปเป็นไงชวนชวนขับรถไปได้เลย ไม่ ไม่ใช่งาน ไม่เอา ติดเล็กหมด
อุ้ยลืมตาแล้วมือเฮ้ยตื่นวะ
คิดถึงหนูเนี่ยกะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไอ้ตันอุ้ยมึงบันทึกเสียงกูไปแล้ว
โคตรเหมือนข้าวโพดอ่ะมึงดูโคตรเหมือนข้าวโพดอ่ะ
เอ้ยเหมือนโพดจริงว่ะ
มึงดูดิ
อุ้ยตายแล้วไม่เหมือนแม่ใช่เหรอลูก
หลับจริงๆอ่ะ แต่มันเป็นตัวผู้ไงไม่เหมือนกันตรงนี้แล้ว
อืม อืมหนูน้อยหมวก
แต่เมื่อกี้ลืมตาเว้ย
น้อยหมวกเขียว
เมื่อกี้ลืมตามาดูลูก
ไม่เหมือนโพดจริง มาดูลูกกา
ฝาแฝดฝาแฝด
ตัวกา
มานั่งลงนั่งลงโอ๊ะเจ็บตีนนั่งลง
ลูกสาวโอ้ยโทษโทษโทษ ลูกสาวกา
นี่นะจ๊ะ อันนี้คืออันนี้คือแม่นะคะอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยคืออะไรลูก
อันนี้คือ number one ค่ะอันนั้นคือก๊อปปี้ นี่คือก๊อปปี้ค่ะ
หนึ่ง แฝดหนึ่งแล้วพี่เพิ่งบดบดเดี๋ยวจะได้ อันนี้คืออะไรลูก อันนี้คือถอดแบบนะคะเลขสิบเอ็ด copy What's that? What is this?
นี่เลยตามหนู
โจนัสโจนัสโจนัสอ้าโจนัสมาเร็วลูก เต้าหู้เต้าหู้
โอ้ยอยู่นั่นน่ะ
เต้าหู้เต้าหู้
กินน้ำอยู่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เต้าหู้เต้าหู้
กินน้ำ
ปล่อย
ชิช้าวางมันลงไหนหานี่นอนยังไงท้องละ
มาตรงนี้แหละ เดี๋ยวเลี้ยง
เต้าหู้เต้าหู้ เต้าหู้เต้าหู้มาแล้วเต้าหู้โอ้ย หายเจ็บขาละ เต้าหู้เต้าหู้ อืมนี่นะแต่ละตัวนี่นะ มันหมอเนอะ อืม มันหิวข้าวหุงข้าวให้มันอยู่เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนเด้อ รอก่อนนะลูกรอก่อนนะ
หน้าเป็นเพี้ยน
เต้าหู้เต้าหู้
น้ำลาย
โอ้ยอย่ามาสวนแข้งดูขอร้องเถอะเดี๋ยวเหยียบขาหัก
โอ๊ย
เจ้านัท
ทำเหรอลูก
เนี่ยเนี่ยเจ้านัท
จับขึ้นไปแล้ว
มันจำชื่อมันได้
หมาดักดำเหรอ
ไหนเต้าหู้เต้าหู้
ตูดดำเหมือน
เต้าหู้ ไอ้เต้าหู้เออมึงเอาทุกชื่อเลยเนาะ
อันนี้ตัวไหน ตัวนัด
มันเอาทุกชื่อเลยไอเนี่ยเต้าหู้
ตัวนัด
ไอ้เต้าหู้
ตัวนัดเอ้ย
ไอ้เต้าหู้
นี่นี่ตัวนัดตัวดำนี่
กูเอาทุกชื่อจ้าเนี่ย โอ้ยดูทำ
ดำนี่ ตาคู
อะไรเงี้ย
มันจะพูดแหละ ไปไม่ได้หรอก มันหิวน้ำมันหิวน้ำแล้วแบบ
เต้าหู้ก็น่ารัก น่ะหยอกกัน
แต่ตัวเมียน่ารักแต่ตัวผู้มันหนักเกินไป ตัวผู้ของ คุณตัว ตัวเมีย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมนั่นไม่ยอมไม่ยอม
มันเดินได้แล้วเหรอ
มันไม่ยอม
มันตัวแล้วมันก็ได้วิ่ง
หนู สงสารมันดูตัวเมียเฉยจริงๆเลยนะ จิจามันอุ้มตัวอื่นไม่ได้เพราะอะไร
ตัวอื่นมันหนัก
หนัก
เออมันดิ้นมันดิ้นร่วงหมดอ่ะอันนี้มันเฉยไงตัวเมียเนี่ย เบาตัวเบา เนี่ยเจ้านัทดูทำนะเจ้านัท อ่อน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 แล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้วหนึ่ง อ่อนแล้วหนึ่งจ้า
อันนี้อ้อนแล้วสอง
อืม โจโจ
อย่ามางี่เง่าเด้อ จะไปส่งโรงเรียนเด้อ
หนูจะนอนหนูจะนอน
แม่ต้องทำอะไรอีก
หนูจะนอนหนูจะนอน
บอกแล้วใช่ไหมว่าอยู่บ้านห้ามกวนอ่ะ
หนูจะนอน หนูแก่แล้ว ลูกใครไม่รู้คนอ๋อ
แม่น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  แม่ค้ากูไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ยังไม่ทันมาเลย
แป๊บเดียว
ตอนนี้มาแต่เช้ามันไส้ไอ้พ่อบ้าน
เฮ้ยบุตรเล่นกระด้างเว้ย เต้าหู้เล่นกระด้าง ไม่ทำ ด่างด่าง มึงนี่นะ
อีโพดมันก็อิจฉาลูกเห็นเราออนซอนลูกมัน
อืมหยอกอ่ะน่ะน่ะไอ้เจ้านัท
แต่ตัวนั้นทำไมหนูต้องของลูก
วาย
นั่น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 
โดนเดี๋ยวโดนกดหัวนะโจนัส มันเอาตีนเดียวกด เอาแล้ว
ดูลูกกูดูลูกกู
เอาแล้ว เอาแล้ว
ลูกลูกลูกแล้ว มึงดูมึงเต้าหู้มึงดูเต้าหู้
ว้าย
วิ่งหนีแล้ว
เต้าหู้
เต้าหู้ไม่ตู้ครับเต้าหู้ไม่ตู้
ไอ้โจนัสฮู้
เต้าหู้วันนี้
ฮู้มานี่แล้ว
เต้าหู้วันนี้เรา
หนู
ดูทำดูทำ
แม่อยากทำผมครับแม่ เนี่ยไปหยอกดังละ อ๋อ เหมือนมันสอนลูกอะว้าวว้าวว้าวหยุดเดี๋ยวนี้นะโอ้ฉันเป็นแม่นะเออ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่สน <laughs> ด่างมึงพักก่อนด่าง เนี่ยเห็นไหม น่ารักที่ไหนตอนวิ่ง
ว้าย ว้าย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ โจนัส ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวาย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 ดูทำ
โอ้โห โอ้โหเหยียบรังนม
วาย
อือหื
ไอ้เต้าหู้
อ
ว้า
เหงา เหงา กัปตันมายกของลงแล้วลูก
ว้า ว้า อืม
เออ เจ็บนะ
ขอดูเต้าหู้หน่อยขอดูเต้าหู้หน่อย เต้าหู้ครับ
นะโมจันจับ
เต้าหู้ครับ
นะโมจันจับ
ว้ายเดินนั่งว้าย ว้าย